Good afternoon, everybody. How are you today? I'm fine. Thank you. Everyone sit down, please. What class? What class? One, two, or three? Three. How many students are there in your classroom? How many students are there in your classroom? How many? Who know? Do you know how many? How many หมายถึงคุณครูถามว่าเท่าไหร่นะคะ How many students? Students mean student mean คือความหมายค่ะ Student คือคือใครคะ นักเรียน teacher student teacher student โอเคนะคะ How many students are there in your classroom? thirty? thirty-five or thirty-four? thirty-five นะคะนักเรียนบอกว่าเออ what does it mean thirty-five? What does it mean thirty-five? thirty-five หมายถึง สามสิบห้า นะคะ thirty-five สามสิบห้า นะคะ อ่ากลุ่ม อ่ามีคนยกมือบอกว่าเท่าไหร่นะคะ thirty-four นะคะ thirty-four นะคะเอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเอ่อกลุ่ม one answer thirty-five sure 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 or not sure ไม่ต้องนับค่ะ ไม่ต้องนับอ่า sure sure อ่ากลุ่มกลุ่ม two how many students are there in your classroom? Uh, group one answer thirty-five students. Group two answer ประมาณประมาณ Get เดาเดาเท่าไหร่คะ thirty thirty-three or thirty-four three or four อ่า thirty-four เอ่อ group one group two เดี๋ยวเรามา count the student uh, in class นะคะ เรามารับนักเรียนในห้องกันนะคะ um, group one uh, start start uh, group one นับก่อนอ่ะกลุ่มหนึ่งน้องน้องอะไรนะ ไม่เดี๋ยวครูส่งไมค์ให้แป๊บหนึ่งเหรอคะอ่ะโอเคไม่เป็นไรคนนี้อ่ะเดี๋ยวครูส่งไมค์ให้ลองนับดูอ่ะน้องกลุ่มหนึ่ง group one start now จ้ะ
รวมแต่ผู้หญิงคนเดียวไม่รวมผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรรวมหมดเลยทั้งกลุ่ม
ทั้งกลุ่ม
ทั้งกลุ่มค่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะได้แค่นี้ไม่เป็นไร
อืม
one นับสิคะคนแรกไม่ต้องต้องนับเลยค่ะแล้วส่งมาให้เพื่อนนับเอง
One
อ่าโอเค
Two
two พอสามแล้วนับได้แล้วนะไม่นับนับไม่ได้นี่ไม่ไม่เก่งนะ
Three Four
one two three four
Five Five
five
Six Seven
โอเคแค่นี้แค่นี้แค่นี้พอประมาณแค่นี้อ่ะได้แล้วค่ะเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนะคะของคุณครูเดี๋ยวคุณครูขยับสายไมค์ให้นักเรียนนิดหนึ่งโอเคพร้อม
Eight
one two three four five six seven eight ต่อไปค่ะ
Nine
nine
Ten
ten ไม่ต้องบอกเลยเพื่อนต้องต้องทุกคนต้องรู้แล้วเท่าไหร่คะ
Twenty-one.
twenty one ten และ twenty one ล่ะคะ no again please
Eleven
eleven
Twelve
twelve
Fourteen
twelve แล้ว next thirteen or fourteen
Fourteen.
fourteen no eleven twelve ว่าไงคะ thirteen or fourteen
Thirteen.
thirteen next คนอื่นเงียบค่ะกลุ่มสองเงียบก่อน
Fourteen.
fourteen นักเรียนปล่อยสายไมค์ออกลงมาลูก again please fourteen
Sixteen.
sixteen no thirteen fourteen Again, please. Say it again. ตอบใหม่ค่ะ ตอบเลยผิดถูกไม่ว่าเร็ว fourteen ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนบอก sixteen มันเป็นสิบหก สิบสี่ แล้วไปสิบหกเลยได้ไหม ไม่ได้ อะไรหายไป ว่าไงคะ เพื่อนบอกหน่อย fifteen อ่าน้องพูดเลยค่ะ
Fifteen.
fifteen next
Sixteen.
sixteen
Seventeen.
seventeen อ่า group one um how many students uh, are there in your group? Group one เท่าไหร่คะ นับแล้วได้เท่าไหร่ เท่าไหร่
Eighteen.
ตกลง eighteen หรือ seventeen
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Seventeen.
seventeen What does it mean seventeen?
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ่าขอไมค์ค่ะ ให้กลุ่มสอง ด่วนเลย กลุ่มหนึ่งฟังนะ กลุ่มสองนับต่อ หรือจะเริ่มหนึ่งใหม่ นับต่อ อ่าหนึ่งใหม่ก็ได้อ่ะ
One
one
two
two
three
three
four
four
five
five
six
six
seven
seven
eight
eight
nine
nine
ten
ten
eleven
eleven
twelve.
twelve. What does it mean twelve? เท่าไหร่คะสิบสองเอาแหละ เดี๋ยวจะรู้แล้วว่าถูกหรือผิดนะคะ อ่านักเรียนดูเลยนะคะเอ่อ group one เอ่อ seventeen students group two twelve students นะคะนักเรียนส่งไมค์คืนมาเลยเอ่อ group group one เอ่อ seventeen students group two twelve students นะคะเอ่อ seventeen plus เอ่อ twelve seven plus two nine one plus one two. How many students are there in in your class? ไม่คุณครูไม่เอานับไม่นับที่ไม่มาวันนี้เท่านั้นในห้องเราเท่าไหร่คะตกลงวันนี้เราได้เท่าไหร่ยี่สิบเก้านะคะคือ ยี่สิบเก้า คนนะคะเราจะเรียนจำนวนเกี่ยวกับฝึกจากการนับนะคะนักเรียนในห้องเรียนในแต่ละวันนะคะอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้เรามาเอ็กซ์ไซส์กันนิดหนึ่งเมื่อกี้เด็กๆบอกว่าขอเพลง up and down หรือ big and small คะ โอเค big and small ก่อนนะคะโอเค Are you ready? หันหน้านะคะ make in pair จับคู่เลยค่ะจับคู่เลยนะคะจับคู่เลยพร้อมพร้อมนะคะพร้อม
เพลง บิ๊กแอนด์สมอล
ทำท่าค่ะ เล็กและใหญ่นะคะ big and small เคลื่อนไหวเลยนะคะอ่าเพราะว่าเราเพิ่งรับประทานอาหารกลางวันเข้ามาเด็กๆรู้สึกง่วงนอนนะคะ เคลื่อนไหวกันนิดนึง ใครร้องได้ร้องไปเลยค่ะ
Do you know why? Do you know why? Can you tell me?
อ้าวส่ายสะโพกค่ะ
Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell
ช่วยกันร้องค่ะ
Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me?
โอเค พอยัง โอ้โห วันนี้ตั้งใจเรียน อ่ะ ให้อีกหนึ่งเพลง Up and Down ตามที่ขอ เดี๋ยวต้องข้อตกลง เดี๋ยวต้องตั้งใจเรียนนะคะอ่ะ
เพลง ดาวแอนด์อัพ
พร้อม
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
อ้าว
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
เก่งมากเลยค่ะอ่ะปรบมือให้ตัวเอง โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็สนุกสนานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่บทเรียน Are you ready? โอเคนะคะอ้าวไปดูสไลด์เลยนะคะ หายเหนื่อยยัง สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วค่อยผ่อนคลายออกมาเบาๆ อ่า Everybody look at the slide ทุกคนมองที่สไลด์นี้เลย อ่านว่าอย่างไร อ่านะคะประถม three คำว่า three T H R E E ไม่อ่านว่า tree ถ้าอ่านว่า tree คือ T R E E tree แปลว่าต้นไม้นะคะประถม three คือ T H ตัว T H ออกเสียงนะคะ T H นะคะ the อ๋อทำลิ้นเลยค่ะ the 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 three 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 ไม่ใช่ tree นะ ถ้า tree แปลว่าต้นไม้นะคะ Welcome to English ประถม three นะคะ โอเค I'm glad to meet you. I'm glad to meet you. คุณครูทักทายนักเรียน I'm glad to meet you นักเรียนทักทายตอบว่า I'm glad to meet you หมายถึง Who know ใครทราบบ้างเอ่ยอ๋อน้องเอ่อมอมแมมบอก I don't know ไม่รู้นะคะ I'm glad to meet you หมายถึง ฉันดีใจมากที่ได้พบคุณได้พบนักเรียนอีก นักเรียนตอบว่าอย่างไรคะ ไม่ใช่ I glad นะคะ เป็น am I am I am แต่เวลาคุณพูดคุณจะเป็น am I am glad to meet you นะคะ นักเรียนก็บอกว่า I'm glad to meet you too นักเรียนก็ดีใจเหมือนกัน How are you? How are you หมายความว่าอย่างไรคุณสบายดีไหมนะคะ I'm fine ฉันสบายดี Very well สบายดี I'm cool ไม่สบายเป็นหวัดนะเห็นไหมเดี๋ยวก็เราค่อยๆเรียนไปนะคะ How are you ก็คือการทักทายกันว่าสุขสบายดีไหม ถ้าสบายก็ตอบว่า I'm fine I'm uh, very well นะคะ ไม่สบายก็เป็น I'm cool I'm uh, headache ปวดหัวปวดศีรษะอะไรก็ว่าไปนะคะอ้าววันนี้เรามาเข้าสู่วันที่กัน What day is today? What day is today หมายถึง